พอบริษัทนัดสัมภาษณ์พี่หนุ่ม
ครับ ครับ
บางครั้งไปไม่ทันไปช้าบางครั้งไม่ไปแต่ไม่โทรไปบอกเลย
อ๋อไม่บอกด้วยทางผู้ว่าจ้างเขาอยากรู้มากเลยพี่น้องว่าคุณน่ะจะทำงานกับเรานานหรือเปล่า The Hunter พี่นอสวัสดีนะครับ
Hunter สวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะครับเป็น EP 2 เจาะลึกข้อมูล
อืม
นะครับถึงการสมัครงานของน้องๆจบใหม่พี่นอ
มาคุยกันต่อว่าบริษัทชั้นนำเขามองอะไรในตัวน้องๆจบใหม่ในการสัมภาษณ์เนาะ
ครับ ครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe เรานิดนึงนะครับ
ใช่
The Hunters เรารู้คุณรู้นะครับเพื่อติดตามข้อมูลสาระมีประโยชน์ในคลิปอื่นๆต่อไปนะครับ กลับมานะครับในแง่ของที่เราค้างไว้พี่นอนะครับเราคุยกันเรื่องถึง
อืม อืม
commitment
อืม
นะครับ commitment สำคัญมากมากไหมพี่นอในแง่ของการรับการทำงาน
ใช่ อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งอีกทัศนคติหนึ่งที่สำคัญมากพี่หนุ่ม
ครับ โอเค
commitment อันเนี้ยหมายความรวมถึงเนาะ
ครับ
การตรงตามนัดการตรงต่อเวลา
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าจริงๆปัญหาที่เจอบ่อยๆเลยของน้องจบใหม่เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
บางครั้งพอบริษัทนัดสัมภาษณ์พี่หนุ่ม
ครับ ครับ
บางครั้งไปไม่ทันไปช้าบางครั้งไม่ไปแต่ไม่โทรไปบอกเลยใช่
อ๋อไม่บอกด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างเขาเรียกไม่โชว์ความเป็น professional
อืม
ให้กับทางผู้ว่าจ้างของเราในอนาคตถูกไหมครับคราวนี้มันจะมี
ใช่ครับ
commitment อีกอันหนึ่งนะครับที่ผมเชื่อว่าองค์กรชั้นนำเขามอง
อืม อืม
น้องจบใหม่ไม่เคยทำงานถูกไหมครับเวลาเข้ามาทำงานเนี่ยทางผู้ว่าจ้างเขาอยากรู้มากเลยพี่น้องว่าคุณน่ะจะทำงานกับเรานานหรือเปล่า
อ๋อใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามักจะมีคำถามเลยว่า
อืม
เอ๊ะเราเข้ามาทำงานเนี่ย
ครับ
เรามี plan ตัวเองยังไงในอนาคตใช่ไหมพี่หนุ่ม
ถูกต้องนะครับ
เรามี plan จะไปเรียนต่อหรือเปล่าหรือว่าอีก3ปี5ปีเรามี
อ่า
plan จะทำอะไร
ทำอะไรใช่คำถามพวกนี้นะครับน้องๆคือเขาผู้ว่าจ้างหรือผู้สัมภาษณ์เนี่ยเขาไม่ได้ถามเล่นๆ
อืม
เขามีจุดประสงค์ในการถามเขาอยากรู้ว่าถ้าเรามาทำงานกับเขาเนี่ยเราจะทำงานกับเขานานแค่ไหน
อืม
นะครับการทำงานเนี่ยต้องบอกว่าทำงานประจำกับการเรียนหนังสือไม่เหมือนกันถูกไหมครับการทำงานประจำหรือว่าการที่ผู้ว่าจ้างองค์กรชั้นนำเนี่ยเขารับเข้าไปทำงานเนี่ยเขาคาดหวังนะพี่นอ
ครับ
ว่าอยากให้ทำงานกับเขานานๆถูกไหมครับ
ใช่เพราะว่าเราเข้าไปเนี่ยเขาก็ต้อง train เราใช่ไหมพี่หนุ่ม
ลงทุนให้กับเรา
เขาต้องลงทุนทั้งเวลาทั้งเรื่องของ
ครับ
เงินทองต่างๆในการ train ให้เราทำงานได้
ใช่ ใช่เขาก็คาดหวังว่าเขาอยากให้เราเนี่ยทำงานอยู่กับเขาในช่วงเวลาหนึ่ง
อืม
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยในอนาคตไม่มีใครตอบได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามพวกนี้น้องๆต้องเตรียมทำการบ้าน
ครับ อืม
นะครับอย่างที่พี่นอว่าก็คือในแง่ของ ทำงานที่นี่นานไหม
อืม
มี plan จะไปเรียนต่อปริญญาโทหรือเปล่านะครับ
อืม
แล้วก็ในแง่ของอนาคตข้างหน้า 3 ปี 5 ปีอยากทำอะไร
ใช่
นะครับ เราต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเราอ่ะมีความตั้งใจที่อยากจะทำงานกับเขาในระยะเวลาหนึ่ง
ครับ
นะครับ อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องเตรียมตัว
อืม
นะครับ ข้อต่อไปนะครับ คือในแง่ของเขาเรียกว่าเตรียมตัวการสัมภาษณ์ถ้าเขาเรียกแล้ว
อืม ครับ
ว่าเราไปสัมภาษณ์ตำแหน่งอะไรพี่นอ
ใช่ข้อมูลอันเนี้ยต้องทำกันบ้านไปก่อนเลยพี่หนุ่มทั้งข้อมูลของบริษัทเนาะบริษัทที่เราไปสัมภาษณ์ทำธุรกิจอะไรไม่ใช่ไปถึงผู้สัมภาษณ์ถามรู้ไหมบริษัทเราทำอะไร
ใช่ ถูกต้อง ครับ ใช่ บอกหลายคนบอกไม่รู้นะพี่นอ
ไม่รู้นี่แย่เลยเนาะ
แย่แย่เลยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องศึกษาก่อนว่าเขาเนี่ยเรียกเราไปตำแหน่งอะไร
ครับ
ให้เราไปทำงานด้านไหน
อืม
เราจะได้เตรียมตัวการสัมภาษณ์ได้ถูกถูกไหมครับพี่นอ
ใช่
แล้วก็สุดท้ายอย่างที่พี่นอว่าคือต้องเตรียมตัวด้วยในแง่ขององค์กรที่เราจะไปสัมภาษณ์
อืม
ไม่ใช่ว่าเขาเรียกให้ไปเราไป แต่ไม่เตรียมตัวแบบนี้เนี่ยโอกาสที่จะไม่ได้งานสูงมากพี่นอ
ครับ ใช่
นะครับ คราวนี้อันสุดท้ายที่เขามองในน้องๆจบใหม่หลาย ๆ คน
ครับ
ก็คือเรื่องของ maturity
อืม
ความเป็นผู้ใหญ่
อืม
เด็กหลายคนจบมาอาจจะเกรดเหมือนกันเนาะ
ครับ
จากมหาลัยเดียวกัน ไม่เคยมีประสบการณ์ทำงานเหมือนกัน
อืม
ทัศนคติต่างกันที่พูดไปแล้วนะครับ
อืม ใช่
ความเป็นผู้ใหญ่พี่นอ maturity อันเนี้ยต่างไหม
อันนี้ต่างแน่นอนอันนี้ดูได้จากอะไรบ้างพี่หนุ่มเอาง่ายๆเลยนะดูได้จากวันสัมภาษณ์เราแต่งตัวยังไง
ครับ อืม โอเค
แต่งตัวน้องผู้ชายก็ควรจะเป็นนะเสื้อเชิ้ตผูกไทเรียบร้อยใช่ไหมครับน้องผู้หญิงก็ต้องทำผมแต่งหน้าแต่พอเหมาะนะฮะไม่ได้แบบฉูดฉาดฉีดน้ำหอมมากเกินไป
ครับ ครับ โอเคครับ ครับ ถูกต้อง ครับผม
อะไรอย่าง
อันนี้คือแสดงความถึงความพร้อมความเป็นผู้ใหญ่ที่เราพร้อมแล้วล่ะที่จะเข้าไปทำงานถูกไหมพี่นอ
ครับ อืม ใช่ครับ
ครับ คือถ้าบางคนไปสัมภาษณ์สมมตินะ
อืม
ผมก็ไม่ตัดนะครับ
อืม
หรือบางทีก็เสื้อผ้าไม่เรียบร้อย บางคนไม่รีดพี่นอไปเลยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงถึงความไม่พร้อม
อืม
ที่อยากจะทำงานจริงๆ
ครับ
ถูกไหมครับพี่นอ
ครับ maturity หรือความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งพี่หนุ่ม
นะฮะ ครับ ครับ
คือการสื่อสาร
โอเคยังไงบ้าง
ใช่ไหม อย่างเวลา HR เขาโทรมานัดไปสัมภาษณ์พี่หนุ่มเขาก็มักจะมีส่งอีเมลเนาะมา confirm นัดวันเวลาให้นะครับน้องๆก็ควรจะรู้จักวิธีในการ
ครับ อืม ครับ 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 อืม
ตอบอีเมลกลับไป
โอเค
นะครับตอบอีเมลยืนยันว่าเราได้รับทราบแล้วในวันนัดนะฮะยืนยันว่าจะไปตามนัด
อ่า ครับ ครับผม
นะครับสัมภาษณ์เรียบร้อยเราก็อาจจะ
อืม
ส่งอีเมลไปขอบคุณ
นี่นะครับเขาเรียกว่าเป็นการสื่อสาร
อืม
อย่าง professional อย่างเป็นผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นน้องๆ
ใช่ ครับ
เห็นหลายจุดแล้วนะครับ ตั้งแต่แรก ๆ ที่เราคุยมาตั้งแต่คลิป
อืม
EP 1 เนาะ
ครับ
ถ้าพวกเราสามารถทำได้ตามนี้
อืม
นะครับ ความเห็นของพวกพี่สองคนคือว่าน้องมีโอกาสได้งานสูงมาก
ใช่เพราะว่าทำให้เราเนี่ยแตกต่างโดดเด่นจากคู่แข่งคนอื่นแน่นอน
ครับผม